ดีครับครับครับอยู่ชั้นป สองทับสี่ครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลง กระต่ายกับเต่าครับ นิทานครับ มีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่ง ออกไปหากิน แล้วมันก็เจอกับ หนู ผู้ผิดครับ แล้วมันก็เจอกับเต่า เต่านั้น ชวนให้กระต่าย วิ่งแข่งกับมัน สักแป๊บหนึ่ง มันก็กลายร่างเป็นสิงโต หนูนั่นคือสิงโตปลาสิงโตปราชินี หนู วิ่งสุดอย่างสุดแรง กระต่าย วิ่งขึ้นต้นไม้ กระต่ายตอนที่มันนอนหลับอยู่ สิงโตก็มาปลุก มันฝันไอ้กระต่ายฝันเห็นสิงโตมา เคาะหัวมัน ตกลงเป็นต้นโนดนะครับ มันก็เลยตกใจ ชวนสัตว์ทั้งหลายมา แล้วก็ มันก็ พวกชวนพวก ไป ให้มันนั้น กิน สัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ ชวนกัน หมีตัวหนึ่งว่า กับสิงโต สิงโตว่าก่อนสิงโตว่าทำไมเจ้าไม่กินตัวเองล่ะ อีกตัวหนึ่งหมีก็บอกว่าทำไมเจ้าไม่ลงโทษต้นไม้ล่ะ ตัดสินกัน หมีกับสิงโตก็เลยแย่งกัน กัด อยู่วันหนึ่ง มีงูตัวใหญ่ มันจะมากิน หนอน หนอนกระดึบกระดึบ กระดึบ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  มันชกฉึก ฉึก หนูนั้นตัวนั้นก็เลยตาย ไอ้สุด มันก็ชื่อว่า หนูพยัคฆ์เขียวนะครับ นั่นแหละนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามแย่งคนอื่นที่คนอื่นจะมา สวัสดีครับ